จะรับถ่ายทอดทอดรับมรดกตกทอดเป็นตัวแทนแม่แตงไทย ตัวฉันนั้นหรือฉันมีชื่อว่านกน้อยยังมืดดำตามต่อยยังเอาดีไม่ได้
ถึงอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็จะร้องแบบ
เวลาก็ร้อง ไม่ทำเวลาลำยังเขินเรียนวิชา
ร้องเรื่อยแหละ ถึงไม่มีใครหาก็ร้อง
หากเงินมันไม่ใช่ของง่ายๆ
เดินไปไหนก็ร้องเล่นนึกขึ้นได้ก็คือมัน
ถ้าผิดถูกผูกจิต
มันเคยชินไง
โปรดช่วยคิด
เราชอบของเราไงลูกตอนนี้แม่
ฟังก่อน
แม่เจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะประมาณสี่สิบห้าสิบปีเนี่ยจ้ะที่ที่เล่นมาเพราะแม่อยู่ในวงการตลอดแม่แตงไทยเนี่ย เอาแม่กับแม่วิเชียรมาเลี้ยงคือจะสืบทอดอันนี้ไงลูกชื่อทองอาบทวีศักดิ์
รุ่นใหม่ รุ่นใหม่
แต่ชื่อเล่นในเพลงฉ่อยคือแม่นกน้อยจ้ะก็อยู่กับแม่แตงไทยตลอด
รุ่นเก่าก็ตายไป รุ่นใหม่ก็มี
จ้ะเพราะเราไม่มีไร่มีนาไม่มีอาชีพ แม่แตงไทยก็เล่นแต่เนี่ยเพลงฉ่อยเนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาจนแกเสียไปจนมันก็เหลือน้อยแล้วลูกเหลือไม่กี่คนละ คณะแม่แตงไทยก็เหลือแม่คนเดียวแล้วลูก ไปกันเกลี้ยงเลยแล้วก็แม่วิเชียรก็อายุน้อยกับแม่อีกที่เสียเมื่อไวเมื่อปีที่แล้วเนี่ย นั้นก็หนีแม่ไปอีกก็ทำก่อสร้างเนี่ยจ้ะ พ่อเขาทำแม่ก็ทำ
ตรงนี้จะแตกหมด
ไปจ้างไปไหนแม่ก็ไปเก็บกวาดอะไรเงี้ย
ตรงนี้แตก
วันไหนไม่มีงานก็พ่อ
น้ำมันนั่น มันท่วมสองเที่ยว
แม่ก็ไปรับจ้างเก็บกวาด
ข้างนอกบ้านมีอะไรแตกเพราะพ่อ
ทำความสะอาดบ้านให้เขา ลำบากลูก
อาจารย์เขามีแค่นี้เลยจ้ะแล้วก็
<laughs> งานก่อสร้างลำบากแต่มันเราไม่มีอะไรจะเลือกเนอะลูกเนาะ ทุกอย่างมันกระทบไปหมดแล้วอ่ะมันตั้งแต่ หกสิบสามมาแล้วเนี่ยที่ว่ากระดอกกระแดกมาตลอดติดเมื่อเดือนกรกฎาที่แล้วเนี่ย เรามาออกจากโรงพยาบาลสิงหา
สอนมรกต มรกตมรกตนะ
วันที่สิบสองสิงหา
สแตมเนี่ยเหรอ
ออกจากโรงพยาบาล
อาจารย์สแตม
ออกจากโรงพยาบาลมาได้เดือนนึง
ชื่อจริงเขาเรียกยากนะแม่
น้ำท่วมบ้านอีก หนึ่งตุลาน้ำท่วม แม่ก็กลับมาบ้านอีกเนี่ยที่มาอยู่จนทุกวันเนี่ย จ้ะแม่มาคิดแล้วว่าแก่แล้วไง มันไม่ไหวถึงทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกลับ ถึงไม่มีเพลงเล่นก็ต้อง ต้องกลับ
จะรับถ่ายทอดทอด
ไม่มีอะไรที่จะมา
รับมรดก
ค้ำอะไรได้เลยประกันก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ตกทอดเป็นตัวแทนแม่แตง
ไร่นาก็ไม่มีอะไรเงี้ย
ไทย
ก็อยู่ไปเงี้ย กินไปมีน้อยก็กินน้อยมีมากก็กินมากเอา <laughs> เพราะว่าบ้านนอกของมันก็ไม่ค่อยแพงอะลูกก็อยู่ไป แต่ก็อยากอยากให้เขาช่วยเหลือจ้ะเพลงโบราณบรรพบุรุษมีหลายชุดที่สิ้นชื่อที่เล่นทั่วตัวลือตายไปแล้วก็มากหลายเช่นแม่ทองเกลียวเพลงกล้าเป็นเพลงด่าตัวกันสิ้นอาสะอวสาน